ทันทีที่กระแสข่าว บราซิลขอบคุณไทยชาติแรกของโลกที่ล้างคำสาปและโกยรายได้ถึง 8,400 ล้านพร้อมทำให้ทีมของเหงียนฉุนตอกรอบ แพร่สะพัดออกไปในโลกออนไลน์ก็เกิดเสียงฮือฮาอย่างรุนแรงทั้งในโซเชียลไทย เวียดนามบราซิล และสื่อหลายประเทศที่ไม่เคยคาดคิดว่าเรื่องราวจะพลิกผันกลายมาเป็นประเด็นระดับนานาชาติได้ถึงขนาดนี้ ความตะลึงงันที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เพราะไทยสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นในเวทีการแข่งขันระดับโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะไทยได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญชนิดที่ไม่มีใครเคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริง ผู้เชี่ยวชาญบางคนเปรียบเทียบสถานการณ์ว่า นี่คือโดมิโนตัวใหญ่ที่สุดที่ล้มทั้งทวีปในชั่วข้ามคืน และเป็นเหตุการณ์ที่โลกกีฬาจะจดจำไปอีกยาวนาน บราซิลประกาศขอบคุณไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากเหตุการณ์ที่สถานการณ์กำลังตึงเครียด ทีมชาติบราซิลกำลังต้องการแต้มสำคัญเพื่อผ่านเข้ารอบ และเส้นทางที่เหลืออยู่ก็แทบเป็นไปไม่ได้จนกว่าจะมีชาติหนึ่งสามารถกวาดชัยชนะที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริง ไทยกลายเป็นชาติแรกที่ทำในสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายสำนักพูดตรงกันว่า เกินขีดความเป็นไปได้ หรือบางสื่อก็ถึงขั้นใช้คำว่า ปาฏิหาริย์ เพราะไทยไม่เพียงแค่ชนะแต่ชนะด้วยรูปแบบการเล่นที่ล้างคำสาปของหลายชาติที่เคยพยายามทำแต่ไม่สำเร็จมาก่อน การล้างคำสาปดังกล่าวกลายเป็นคำพูดติดหูในทันที เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นทีมชั้นนำจากยุโรป เอเชีย หรืออเมริกาใต้ต่างเคยพยายามล้มทีมคู่แข่งในสถานการณ์คล้ายกันมาแล้ว แต่ไม่มีใครทำได้สำเร็จอย่างเด็ดขาด ไทยกลับเป็นทีมแรกที่ทำได้ทำให้สื่อบราซิลรายงานพร้อมพาดหัวใหญ่โตว่า ไทยทำในสิ่งที่ทั้งโลกทำไม่ได้ พร้อมทั้งย้ำว่าผลงานของไทยไม่ได้ช่วยเฉพาะตัวไทยเอง แต่ยังช่วยเปลี่ยนชะตาของทีมบราซิลทั้งทีม และช่วยให้พวกเขาได้กลับมามีลมหายใจอีกครั้งในเส้นทางลุ้นเข้ารอบต่อไป ในขณะเดียวกันสิ่งที่โลกออนไลน์พูดถึงอย่างมากคือยอดรายได้และเม็ดเงินการขยับตัวของเศรษฐกิจหลังไทยสร้างชัยชนะครั้งใหญ่จนเกิดการคำนวณว่าไทยกลายเป็นชาติที่โกยเม็ดเงินสูงถึง 8,400 ล้านบาทภายในช่วงเวลาไม่นานความเชื่อมั่นในตลาดกีฬาการถ่ายทอดสดการสนับสนุนการขายสินค้าและผลกระทบด้านการท่องเที่ยวพุ่งขึ้นทันที นักวิเคราะห์เศรษฐกิจบอกว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจาก shockwave ทางกีฬาและสื่อซึ่งไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยครั้งในวงการกีฬาโลก ส่วนฝั่งเวียดนามและแฟนบอลของเหงียนชุนกลับเกิดกระแสสั่นสะเทือนอย่างหนัก เพราะการแข่งขันที่ไทยพลิกสถานการณ์ได้ทำให้เส้นทางของทีมคู่แข่งเปลี่ยนไปทันที เหงียนชุนซึ่งก่อนหน้าถูกวิเคราะห์ว่ามีโอกาสสูงในการเข้ารอบ กลับต้องตอกรอบเพราะผลการแข่งขันที่เกิดจากไทยแบบชัดเจนจนหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีแฟนเวียดนามจำนวนมากที่ไม่พอใจกับผลลัพธ์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไทยเล่นได้อย่างเหนือระดับ เหนือความคาดหมายและเหนือไปกว่าทุกชาติที่เคยพยายามมาก่อน กระแสออนไลน์เวียดนามเต็มไปด้วยคำถามว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมไทยถึงระเบิดฟอร์มได้ขนาดนี้ นี่เป็นผลจากการวางแผนหรือเพราะแรงฮึดของนักกีฬา รวมถึงการถกเถียงว่าการตอกรอบของเหงียนชุนนั้นควรโทษใครกันแน่ บางส่วนหันไปโทษการจัดตัวของโค้ช บางส่วนโทษโชค บางส่วนยอมรับความจริงว่าไทยเหนือกว่าอย่างไม่สามารถปฏิเสธ แต่แม้จะมีเสียงบ่นเสียงวิจารณ์หรือความไม่พอใจมากมายสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือชัยชนะของไทยครั้งนี้ทรงพลังพอที่จะสั่นสะเทือนโครงสร้างของกลุ่มทีมในภาคพื้นเอเชีย และทำให้สมดุลเปลี่ยนไปแบบไม่อาจย้อนกลับได้ทันที หลายสื่อพูดตรงกันว่านี่ไม่ใช่การชนะธรรมดาแต่เป็นการประกาศศักดาของไทยว่าพวกเขากลับมาเต็มตัว กลับมาอย่างแข็งแกร่งและพร้อมจะยืนในระดับแถวหน้าของทวีปหรือระดับโลกหากรักษาฟอร์มไว้ได้แบบนี้ต่อไป สื่อจากยุโรปบางสำนักถึงขั้นออกบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของไทยที่มักไม่ค่อยถูกพูดถึงกันมากในอดีต การเคลื่อนที่อย่างมีระเบียบความมั่นใจความเร็วในการเปลี่ยนเกมและที่สำคัญคือความมั่นคงทางจิตใจเวลาที่เจอสถานการณ์กดดันสูง ทุกอย่างทำงานร่วมกันจนเกิดเป็นความเหนือชั้นที่คู่แข่งตามไม่ทัน หลายชาติเริ่มสนใจว่าทีมไทยเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงหลัง เจอโค้ชใหม่หรือแผนใหม่หรือไม่ รวมถึงพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมทีมไทยสามารถสร้างผลงานระดับหักปากกาเซียนได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ บรรดาแฟนบอลไทยเองก็รู้สึกตื่นเต้นและภาคภูมิใจในระดับที่ไม่เคยปรากฏมานาน ชัยชนะในครั้งนี้กลายเป็นจุดรวมพลังของทั้งประเทศ โซเชียลทุกแพลตฟอร์มเต็มไปด้วยคำชื่นชม เสียงหัวเราะปรบมือ และการเฉลิมฉลองบางโพสต์ถึงขั้นบอกว่า นี่คือวันที่รู้สึกเหมือนไทยกลับมามีชีวิตชีวาในวงการกีฬาอีกครั้ง ขณะที่บางคนก็บอกว่า นี่คือค่ำคืนที่ไม่มีวันลืม เพราะไม่เพียงแค่ช่วยบราซิลแต่ยังทำให้เวียดนามต้องออกจากการแข่งขันในแบบที่ห้ามเถียง และทำให้ทั้งโลกหันมามองไทยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงคือผลกระทบด้านการตลาดและเม็ดเงินที่ไทยได้รับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ นักวิเคราะห์หลายคนยืนยันว่าการระเบิดฟอร์มของไทยช่วยผลักดันการเข้าถึงคอนเทนต์กีฬาของไทยไปสู่ระดับนานาชาติ ผู้สนับสนุนสนใจมากขึ้นการถ่ายทอดสดมีตัวเลขผู้ชมสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด สินค้าเกี่ยวกับทีมและนักกีฬาไทยขายดีเป็นพิเศษ บางร้านของที่ระลึกถึงกับของหมดภายใน 1 วัน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมกว่า 8,400 ล้านบาทจนถือเป็นสถิติใหม่ของวงการกีฬาไทยในศตวรรษนี้ สิ่งที่ตามมาคือการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่ไม่ใช่แค่ตามหลังชาติอื่น แต่เริ่มมีความสามารถในการเป็นผู้สร้างผลกระทบ หรือ game changer ในการแข่งขันระดับนานาชาติหลายชาติเริ่มให้ความเคารพไทยมากขึ้น วิเคราะห์เกมของไทยมากขึ้น และตระหนักว่าคู่แข่งจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยไม่ใช่ทีมที่มองข้ามได้อีกต่อไป ในด้านของบราซิลแม้จะเป็นชาติยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ชัยชนะของไทยกลับเป็นสิ่งที่พวกเขารู้สึกขอบคุณจากใจจริง นักวิเคราะห์บราซิลหลายคนพูดว่า หากไม่มีไทยวันนี้บราซิลคงต้องกลับบ้านและจบฝันลงอย่างฉับพลัน จึงไม่แปลกที่สื่อบราซิลเกือบทุกแห่งพร้อมใจกันพาดหัวชมไทยอย่างน้ำเสียงปลาบปลื้ม บางรายการถึงขั้นตะโกนออกอากาศว่า ขอบคุณไทย คุณช่วยเราไว้ จนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันที ในมุมของเวียดนามเรื่องราวนี้อาจเจ็บปวดเพราะการลดกรอบครั้งนี้เกิดจากปัจจัยที่ไม่อยู่ในมือของพวกเขา แต่เกิดจากการที่คู่แข่งทำผลงานเหนือคาด แต่แม้จะมีความเจ็บปวดเสียงบ่นเสียงหัวเสียก็ต้องยอมรับว่าประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นแล้ว ไม่มีใครย้อนเวลาไปเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ และที่สำคัญไทยพิสูจน์ให้โลกเห็นด้วยผลงานในสนามจริง ไม่ใช่ด้วยคำพูด สถานการณ์นี้กลายเป็นประโยคสรุปสั้นๆในโลกออนไลน์ว่า บราซิลได้โอกาสไทยได้ชื่อเสียงเวียดนามได้บทเรียนโลกได้ความตะลึง และเป็นคำที่สะท้อนเหตุการณ์จริงได้เป็นอย่างดี เพราะทุกฝ่ายได้รับผลกระทบในแบบที่แตกต่างกัน ชัยชนะของไทยคือความสำเร็จที่สร้างความภูมิใจสูงสุด แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เส้นทางของบางทีมต้องจบลงก่อนเวลาอันควร หากย้อนมองในภาพใหญ่ความสำเร็จครั้งนี้ของไทยคือสิ่งที่ตอกย้ำว่าวงการกีฬาสมัยใหม่ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีทีมไหนแพ้ทางใครตลอดไปไม่มีทีมไหนจะเป็นผู้แพ้ตลอดและไม่มีคำว่าคำสาปที่ทำลายไม่ได้ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ผลงานครั้งนี้เปรียบเสมือนการประกาศว่าไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นหนึ่งในทีมที่สร้างความคาดหวังได้จริง ไม่ใช่เพียงทีมที่สร้างสีสันแต่เป็นทีมที่สร้างผลลัพธ์ระดับโลก เมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์ครั้งนี้จะถูกจดจำไม่ใช่แค่เพราะช่วยให้บราซิลเข้ารอบ ไม่ใช่แค่เพราะทำให้เวียดนามต้องตอกรอบ และไม่ใช่เพียงเพราะยอดเม็ดเงินกว่า 8,400 ล้าน แต่เพราะมันเป็นวันที่ทั้งโลกหันมามองไทยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ เป็นวันที่ประเทศไทยเปลี่ยนภาพลักษณ์จากผู้ตามเป็นผู้พลิกเกม อย่างแท้จริงเป็นวันที่แฟนกีฬาทั่วโลกเห็นว่าไทยทำได้ และสามารถทำให้โลกตะลึงได้อีกหลายครั้งในอนาคตอย่างแน่นอน